สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้พาพี่น้องมากินลาบมะม่วงทอดกรอบๆครับพี่น้องนี่ครับน้องมนเขาเป็นคนทำครับเดี๋ยวน้องมนเขาบอกว่าใส่อะไรบ้างครับ ผักก็มีผักสลัดแตงกวากะหล่ำปีครับพี่น้อง
ค่ะ
ก่อนกินแลงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ มามาค่ะ
มาทานด้วยกันครับพี่น้อง ลาบมะม่วงครั้งแรกเลยนะครับ
ใช่ ลองเลยคุณแรกว่าเป็นยังไง
ไม่ค่อยกรอบมากแล้วนะครับพี่น้องเพราะว่าทอดเสร็จแล้วก็ทำนู่นทำนี่ <laughs> ก่อนจะได้กินครับพี่น้อง
กรอบนอกนุ่มในนะคะ
สุดยอดครับพี่น้อง
ทำง่ายๆนะคะ ลาบมะม่วงทอดกรอบก็ จะ มีข้าวสวย เอาไว้ตักไว้ให้มันเย็นนะคะ แล้วก็ ขูดมะม่วงให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ มาล้างน้ำเกลือสัก 2-3 รอบเพราะมะม่วงมันเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ ล้างให้สะอาดแล้วก็เอามาใส่ ในข้าว สวยที่เราตากไว้ แล้วก็ปรุงเครื่องด้วย เกลือนิดนึง รสดีนิดนึง ผงชูรสนิดนึง แล้วก็พริกป่น แล้วก็ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวลงไปหอมเลยนะคะ แล้วก็คลุกให้มันเหนียวนะคะ แล้วก็มาปั้นเป็นลูกกลมๆ แล้วก็มาผสมแป้งทอดกรอบ แล้วก็ชุบ แล้วก็เอาไปทอดน้ำมันแค่นี้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
พี่น้องลองทำกินดูนะครับพี่น้อง
จะออกเผ็ดๆเปรี้ยวๆนะคะ ไม่ต้องใส่มะนาวเนาะ ไม่ใส่ต้นหอมผักชีนะคะ นี่ใส่แค่พริกป่น เครื่องปรุงที่บอกไปนะคะ ลองทำกินดูพี่น้องอร่อยดีค่ะ หอมกระเทียมเจียวเนาะ แล้วก็เปรี้ยว เผ็ด ครบรสกรอบ ถ้าทอดเสร็จๆแล้วกินจะกรอบนะคะ เพราะว่าอันทอดแล้วก็พักแล้ว มันก็ไม่กรอบแล้ว
แต่ก็อร่อยครับพี่น้อง
กรอบอยู่แต่ไม่กรอบมากนะ ถ้าพี่น้องไม่อยากทอดก็ได้นะคะ
กินแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
สดๆนะ
คลุกทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ กินได้เลยนะคะ อร่อยดี
แบบนั้นไม่มีแป้งนะ
ใช่ค่ะ
ย่างชุบแป้ง
ตอนเมื่อเด็กๆแม่เคยทำให้กินนะคะ แต่ว่า
แล้ว
ไม่ได้ชุบแป้งทอดแบบนี้ อันนี้คิดเอาเอง อยากทำเหมือนลาบทอดเมืองไทยนะคะ ลาบทอดเนาะ ลาบหมูทอด อันนี้ใช้มะม่วงแทนนะคะ
ใช้มะม่วงแทนเนื้อแทนหมูเนาะ
ใช่ค่ะ บางคนมีมะม่วงเปรี้ยวอยู่ในตู้เย็นนะ แต่กินก็เปรี้ยว มาทำเป็นกับข้าวนะคะ อร่อยดี
อันนี้ไม่ใช่สูตรในเราเนาะ
ลูกก็เหมือนลูกชิ้นเลยนะคะ
สูตรทั่วไปของเราสองคนครับพี่น้อง
คิดเองเลยนะคะ ข้างในก็จะ นุ่มๆเข้านะคะ เข้ากับมะม่วงก็คลุกทุกอย่างให้มันจนมันเหนียวเนาะให้มันปั้น
มันจะออกเปรี้ยวเผ็ดเนาะ
ได้ หอมกระเทียมเจียวมาก
ใช่ครับ
น้ำมันกระเทียมเจียว ตอนยังไม่ทำ YouTube เคยทำให้คุณย่าเขาทานครั้งหนึ่งนะคะ แต่เขาจำไม่ได้แล้ว จำได้หรอ
นี่ไง
นานมากแล้ว
จำไม่ได้ ยังคิดว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรก
แต่จะทำลูกเล็กกว่านี้นะคะ ไม่ลูกใหญ่ ดู เหมือนลูกชิ้นเลยเนาะ
ใช่ครับ
แต่ไม่ใช่ลูกชิ้นนะคะ ลาบหมู อ๋อไม่ใช่ขอโทษค่ะ ลาบมะม่วงทอดกรอบนะคะ อร่อยมาก ทำขายยังได้เนี่ย ไม่ต้องลงทุนเยอะนะคะ แค่มีมะม่วงเปรี้ยว
ทำขายยังได้แต่จะมีคนซื้อหรือเปล่าก็ว่ากันอีกทีนึงครับ
ถ้าเราขายถูก เราไม่เอากำไรเยอะเราก็ขายได้นะคะ
ถ้าไปขายที่บ้านนี่ เขาเรียกว่าอะไร ทั้งขอทั้งซื้อแหละ <laughs> คนในหมู่บ้าน ทั้งขอทั้งซื้อ แบ่งกัน บางทีไม่มีตังก็กินได้เนาะเพราะว่าเป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน เขาจะติดไว้ครับพี่น้อง <laughs> มีแล้วค่อยมาคืนเนาะ
แต่เมืองไทยไม่ได้นะ
บางคนก็น่าสงสารนะ ใช่
ตักบาทเดียวก็เขาไม่ให้เนาะ
ไม่ว่าอะไรหรอกสักกลางเดียวกันไม่ได้ แต่ที่บ้านแดงเขา บางคนอ่ะไม่มีตังค์สักบาท เข้าไปในร้านนี่ ไปติดเขาไว้ครับพี่น้อง ถ้ามีก็ค่อยมาคืนอะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนอ่ะน่าสงสารจริงๆเนาะ ทำมาหากินไม่ใช่ว่าไม่ทำงานเนาะทำอยู่ทุกวันทุกวัน แต่เขาก็พอกินไปวันๆครับพี่น้อง
ลูกเยอะนะบางคน
ใช่ ลูกก็เยอะ ไม่รู้เป็นไรครับพี่น้อง ที่บ้านเราเนาะบ้านนอก ถ้าเป็นคนรวยนี่อยากมีลูกนี่มียากมากพี่น้องแต่ถ้า <laughs> เป็นคนจนนี่ โอ้ลูกนี่ไม่อยากมีก็โหปีท้ายปีเลยครับพี่น้อง
ไม่อยากเล่น
<laughs> ง่ายมากเนาะ
บางคนกินยาก็ไม่ได้ ฉีดยาก็ไม่ได้เนาะก็เลยปล่อยตามธรรมชาติ
บางคนมีตั้งหลายคนอยู่เนาะ แต่เวลาเขาลูกเขาโตมาเขาก็สบายครับพี่น้องถ้าลูกเขาเป็น รู้บุญคุณครับ
ลำบากให้ตอนเด็กๆเนาะ เวลาลูกโตขึ้นก็
อายุ10 กว่าเขาก็ทำงานแล้วเนาะบ้านนอกอ่ะ
9 ขวบก็ทำงานแล้วทำ
ถ้าไม่เรียนเนาะ
แต่ไม่ได้เยอะนะ
ก็พอช่วยแม่ ตักน้ำ หุงข้าวอะไรอย่างเงี้ย เด็กบ้านนอกครับ ถ้าเป็นในเมืองก็ไม่ค่อยมีงานเนาะ เป็นเด็กก็ เรียกว่า ขับรถมอไซค์ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ เพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย
อร่อยจริงๆนะคะพี่น้อง ลองทำกินดู
เพราะว่า มันก็อิ่มเหมือนข้าวเนาะ
<laughs> ข้าว
เพราะว่าข้าวอยู่ข้างในครับพี่น้อง ถ้าอยากพูดสองชื่อก็จะเป็น แหนมหมากม่วงเนาะ แหนมหมากม่วงชุบแป้งทอด อะไรเงี้ยครับพี่น้อง เพราะว่ามันมีข้าว ที่ออกเปรี้ยวๆ ไปก็ ถ้าอยากต่างชื่อก็ต้องอยากต่างสองชื่อก็ได้ครับ
ตั้งชื่อ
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 <laughs> พูดไทยใหญ่ครับพี่น้อง คนไทยเขาเรียกว่าตั้งชื่อ แต่ว่าบ้านแลงเขาเรียกต่างชื่อ ต่างชื่อเนาะ
ต่างชื่อ
ถ้าคนไทยเขาถามว่าชื่ออะไร อะไรอย่างเงี้ย ที่บ้านแลงเขาจะเรียก เขาจะถามว่า จื่ออีสัง อะไรอย่างเงี้ยครับ อะไรก็แปลว่าอีสังเนาะ
อิ่มหรือยัง
หมดเลย อ๋อ ก็มา อิ่มมากนะ เอาหมดเลย พอละ
พอแล้ว อร่อยมากนะคะ
ครับพี่น้อง
ลองทำ
มาบ้านแลงก็จะมีแต่แนวกินครับพี่น้อง
แนวกินแบบบ้านๆ นะคะไม่ได้มีอาหารหรูหราเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีอะไรก็กินกินไป บางคนบอกว่า ไม่รู้จะกินอะไร จะถ่ายอะไร เรากินอะไรเราก็ถ่ายลงไป
เพราะว่าเราก็ต้องกินทุกวันอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดจริงๆ ครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ